ทดสอบงานติดตั้งนะครับ ระบบ Push Start ใน Mitsubishi Attrage เราจะสังเกตว่าตัวนี้เรา ติดตั้งตัวระบบ Push Start เข้าไปนะฮะตัวนี้ พร้อมกับกุญแจสามารถสั่งสตาร์ทได้ เราทดสอบนะฮะกดล็อก ล็อกรถนะครับ ตอนนี้รถยังไม่ติดนะครับ กดปุ่มล็อกค้างไว้นะ จะเห็นว่ารถติดแล้วนะครับ ดูหน้าปัดนะฮะ รถติดแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะ สั่งดับครับ ผ่านรีโมทนะครับ ดูเข็มไมล์นะครับร่วงแล้วนะครับ ตอนนี้ รอบร่วงไปแล้ว โอเคครับ กดคลายล็อกครับ แล้วกดคลายล็อกนะครับ เปิดประตูครับ เดี๋ยวทดสอบ นะครับ ตัวกดสตาร์ทนะครับ กดสตาร์ทติดแล้วนะครับ โอเคครับดับครับ เดี๋ยวต่อไป ทดสอบการเดินห่างรถนะฮะ ตอนนี้รถยังไม่ล็อกนะฮะให้ลูกค้าดูก่อน หรือว่าพี่น้องที่สนใจดูในคลิปอยู่นะรถยังไม่ล็อก พอเดินห่างประตูออกมา แต่รถจะทำการล็อกเองนะครับ รถล็อกแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเดินเข้าใกล้รถนะกุญแจอยู่นี่นะ ยังสั่งสตาร์ทเครื่องได้นะครับผ่านรีโมท โอเคครับ สำหรับการติดตั้งนะครับระบบ Push Start นะครับในรถ Mitsubishi Attrage ครับจบลงแล้วนะฮะ ติดตามผลงานได้ใน ช่องทาง YouTube ครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ